วันนี้เราจะพาไปชมการรีโนเวทบ้านชั้นบนนะคะ ว่ามีอะไรคืบหน้าและเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ภาพที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นภาพก่อนการรีโนเวทนะคะ ตอนนี้ก็คือภาพที่ได้ ทำฝ้านะติดฝ้าเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ลงสีนะคะ เป็น ข้างบนนะก็จะเป็นสามห้อง มีห้องที่ต่อเติมมาข้างหลังอีกสองห้อง แล้วก็ห้องเก่า ห้องใหญ่นะคะ ก็คือห้องรวมเป็นสามห้อง ห้อง อ่าทีนี้จะมาดูว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืองานสีแล้วก็ใส่กระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้เป็นกระจกด้านหน้าขึ้นบันไดมาก็จะเห็นกระจกตัวนี้เลยนะคะ เป็นบานสไลด์สองบานใหญ่นะคะ มีอยู่สองแผ่นสอง สองบาน สไลด์ด้านข้าง สไลด์ได้ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ อันนี้เป็นกระจก สไลด์เหมือนกัน กระจกสองบานเหมือนกันนะ อยู่ข้างนอกเป็นห้องโถง ห้องที่หนึ่ง ด้านหลังที่ต่อเติมใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นกระจกบานกระทุ้งเปิดขึ้น ดันขึ้นนะคะ ดันขึ้น รับอากาศเล็กน้อย ล็อกได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกาวนะคะที่ยังติดอยู่ เดี๋ยวช่างยังอาจจะยังไม่ทำความสะอาดออก
ต่อไปเป็นห้องหลักนะ ห้องใหญ่ด้านหน้า
อันนี้เป็นบาน
ห้องใหญ่ด้านหน้านี้
กระจกด้านหลังห้อง
จะอยู่หน้าหน้าสุดนะคะชั้นบนมีอยู่สามบาน
ด้านหลังบ้าน
อันนี้เป็นบานสวิงเปิดออก
เปิดได้ทั้งสองข้างสไลด์ออกข้าง ห้องนี้จะมีกระจกอยู่สองบานต่อไปห้องที่สองด้านหลัง
เปิดออก มีอยู่สามบานนะคะบานใหญ่ ใหญ่มาก
มีอยู่สามช่องนะคะ อันนี้จะเหมือนกับห้องด้านแรก
มีอยู่สามบาน
ห้องแรกนะคะก็คือกระจกด้านหลังสไลด์ออกข้าง
อันนี้เป็นห้องเมนนะคะ ห้องใหญ่สุดของชั้นบน
แล้วก็บานกระทุ้ง
อันนี้เป็นหน้าต่างด้านนอกเหมือนเดิมนะคะ
แนวตั้งแล้วก็ สองบาน อันนี้จะเพิ่มแตกต่างกันนะคะ มีอยู่สามช่อง ตัวนี้คือห้องเมนห้องใหญ่ห้องหลักนะ กระจกน่าจะใหญ่หน่อยนะ เป็น บานสวิง เปิดออกด้านข้าง บานสวิงนะคะ สามบาน เปิดออกไป ตัวนี้บ้านของเราก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ ตอนบ่ายๆก็อาจจะมีแดด อาจจะทำให้ร้อนได้ แต่ตอนเช้าห้องนี้จะเย็น สามบาน นี่ก็คือภาพรวมๆนะคะของ การรีโนเวทบ้านชั้นบนก่อนนะคะ เดี๋ยวชั้นล่างความคืบหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ